ถาวรเนี่ยนะเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ เข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คนะฮะชักโครกกดไม่ลงนะหน้างานเป็นหน้างานใหม่นะเพิ่งจะสร้างเสร็จแล้วก็จะย้ายเข้าไปอยู่ประมาณวันจันทร์นี้แล้วนะฮะเจ้าของบ้านเป็น เจ้าของโรงแรมเมเปิลนะแถวสีเอี่ยมนะโรงแรมเมเปิลนะใจดีมากโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะ
นี่เบอร์เราป่ะเบอร์เราป่ะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการกด flush ก่อนที่จะทำการรื้อถอนนะครับว่ามันเจอปัญหาตรงไหนยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะฮะมันผิดปกติของระบบ flush รุ่นนี้นะฮะเป็น siphon wash down นะฮะมันจะต้องวนแล้วก็โครกหายไปเลยนะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะรื้อออกมาตรวจเช็คดูว่ามัน ไม่ลงเพราะอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับโอเคนะฮะ หลังจากที่เราสกัดชักโครกมานะเราก็เลยเห็นหน้างานลักษณะแบบนี้นะฮะจะสังเกตว่าหน้างานนะฮะจะมีรอยผ่าตัดกระเบื้องเป็นรอยนะฮะซึ่งนะฮะสาเหตุที่เขาวาง เดือยเซรามิกตรงนี้ ไม่ตรง center เพราะอะไรเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้ชักโครกเนี่ยมันเลื่อนออกมาข้างหน้าเพื่อที่จะให้ฐานชักโครกนะฮะมันปิดรอยตัดรอย ตัดกระเบื้องอะไรพวกนี้นะฮะเขาก็เลยตั้งใจทำให้มันไม่ตรง center นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นละเราจะลองทำให้เดือยเซรามิกเนี่ยมันตรง center ท่อดูว่ามันปิดมิดไหมนะครับก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันครับ นะครับหลังจากที่เรารู้ปัญหาและเราแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะปัญหาคืออะไรคือนะฮะ วางไม่ตรง center ของท่อน้ำทิ้งที่พื้นนะฮะคราวนี้นะฮะเราผ่าพื้นสกัดพื้น แล้วก็ใส่ตัวหน้าแปลนกันรั่วกันซึมกันกลิ่นเรียบร้อยแล้วติดตั้งกลับทุกอย่างตรง center ท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยจะทดสอบการกด flush นะฮะเป็น siphon wash down ของคอตโต้นะฮะระบบนี้ถือว่าแรงมากนะฮะโอเคกดแล้วปล่อยนะครับ ให้สังเกตน้ำนะฮะ นี่เห็นไหมฮะระบบ flush ของรุ่นนี้ระบบที่ถูกต้องมันจะต้อง flush แบบนี้เท่านั้นนะครับโอเคเรียบร้อยครับจบเรื่องรั่วซึมขอบโถ กด flush ไม่ลงและกลิ่นย้อนกลับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าใครสนใจงานก็ทักแชทโทรหาได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจบครับ